สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนาย Safety Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อย่าโดนไล่ออก โอเค ซึ่งเกมนี้นะผม ผมยังไม่เคยเล่นนะผมก็ต้องมาลองเล่นกันดูนะครับเออ แต่ดูจากทรงแล้วดูจากทรงนี้เราน่าจะเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่ต้องมาทำงานนะครับโอเคเขาบอกว่าบทที่หนึ่งในที่สุดฉันก็มาเกาหลี ฉันฝันอยากจะทำงานมาที่ที่นี่มาตลอดฉันตื่นเต้นสุดๆเริ่มกันเลยคลิก ไปเลยโอ้โหตอนนี้ไฟร้อนแรงมาก การประเมินการสัมภาษณ์เนี่ยผมโอเค มา เอ้าไม่ผ่าน ไม่ผ่านรอบสัมภาษณ์ครับผมแล้วเกิดอะไรขึ้น สอนการเล่นอย่าโดนไล่ออก การลาออกที่แนะนำ จากนี้ไปฉันโดนไล่ออกด้วยสาเหตุหลายอย่างคุณต้องช่วยฉันให้อยู่รอดในบริษัทเกาหลีนี้เพื่อ วันหนึ่งฉันจะไปถึงขั้นสุดยอดของ ขั้นบันไดช่วยฉันทีโอเค ช่วยแล้วไงไปเลยเพื่อน ไม่ผ่านการสัมภาษณ์คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์ คนทำงานโอกาสคนจ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หางานใหม่ เหมือนเราแบบมาซ้อมเป็นไอ้เนี่ยอะไรวะเป็นพนักงานมา บริษัทที่สองอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่บริษัทบริษัทที่หนึ่งนะครับผมโอเคมีคนมากมายสัมภาษณ์งานมีคนถามฉันว่าตอบไม่ได้ครึ่งหนึ่งฉันจำไม่ได้ด้วยฉันไม่จำไม่ได้ซ้ำว่าฉันพูดอะไรบ้าง แต่ฉันจะทำให้ดีขึ้นในการสัมภาษณ์ครั้งต่อไปฉันทำได้ไปเลย บริษัทที่สองแล้วครับทุกคนเราจะได้งานหรือเปล่า โอ้โหพลาดอีกแล้วครับผมพลาดนะครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดกดสีฟ้าคืออะไร ยื่นงานเหรออ๋อไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ หางานใหม่ครับผม อ่า บริษัทที่สามแล้วนะฮะ ฉันหวังว่าเป็น ฉันเป็นหนึ่งในคนงานที่เดินผ่านมาขณะที่มีบัตรประจำตัวพนักงานห้อยคอการสัมภาษณ์งานไม่ค่อยราบรื่น บริษัทที่สามแล้วของานเถอะขอร้องโอ้โห โอ้โหพลาดอีกแล้ว ผมนึกถึงสภาพคนที่แบบว่า เดินไปหางานอะไรเงี้ยแบบเดินหางานทำทั้งวันแล้วก็คือแบบไม่ได้อะไรเงี้ยก็แบบ มันเศร้านะทุกคนมันเศร้าเศร้าจริง คือแบบกว่าจะหางานได้แต่ละงานในแต่ละเดือนอะไรเงี้ย และการโดนไล่ออกไม่ใช่เรื่องตลกครับผม ตอนนี้ฉันแค่ต้องการได้งาน มันไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นงานเต็มเวลาหรือเปล่า ฉันควรกลับไปหรือเปล่า ไม่ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันพยายามให้กำลังใจตัวเองขณะที่กำลังไปสัมภาษณ์งาน โอเคก็ เป็นในเรื่องของชายคนหนึ่ง ผมเรียกไอ้นี่ว่าไอ้ตอสแล้วกัน ไอ้ตอส ไอ้ตอส ไอ้ตอสไปทำงานที่เกาหลีว่ะ คนเกาหลีเขาจะ ดอท เกาหลีผมไม่รู้ว่าสำเนียงเขาเนี่ย ตอสชูเบอร์เกอร์ โคตรมั่วเลย โอเค ตำแหน่งสุดท้ายหาคนงานมีโอกาสจ้างหรือ ไม่ผ่านสัมภาษณ์ตลอดนะ ทำไมไอ้ตอสเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ไอ้ตอส ต้องได้งานแล้ว บริษัทเท่าไหร่เนี่ย บริษัท บริษัทที่ห้า ทำไมการหางานในอาคารใหญ่โตมันถึงได้ยากนักนะ ไม่ได้ ฉันต้องไม่เป็นแบบนี้ คิดบวกเข้าไว้ คิดบวกเข้าไว้ เข้าไปสัมภาษณ์งานกันเถอะ ไปสัมภาษณ์งานไปไอ้ตอส นายต้องสัมภาษณ์ได้แล้ว เฮ้ย วู้ฮู้ สำเร็จแล้วครับผม แม้ว่าฉันเป็นแค่เด็กฝึกงาน แต่ฉันก็ทำงานของฉันให้ดีที่สุด ฉันจะแสดง ฉันจะแสดงความรักและความทุ่มเทของฉัน มาเริ่มกันเลย โอ้โห ไอ้ตอสได้งานแล้วโว้ย แต่เงินบำนาญก็ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ดี ขอแสดงความยินดีนะครับ คุณผ่านการสัมภาษณ์ คุณได้งานตำแหน่งเด็กฝึกงาน โอ้โห เราได้ไอ้ตอสได้เป็น เอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เอ้า ทำไมเกมแบบนี้ต้องมีโฆษณากันด้วย แล้วทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรช่างมันครับ เอ่อ การสอนการเล่นนะครับ งาน เมื่อเครื่องหมายการแจ้งเตือน ปรากฏขึ้น ให้แตะและจะได้งานทำ คุณทำงานโดยอัตโนมัติ คุณจะได้รับ ประสบการณ์ เงิน เมื่อทำงานเสร็จ เอ่อ ประสบการณ์และเงินเมื่อทำงานเสร็จนะครับ หากคุณสัมผัสตัวละครของคุณอย่างต่อเนื่อง คุณจะทำงานได้เร็วขึ้นโดยแลกกับสุขภาพ อ๋อ ถ้าเกิดเราทำงานได้เร็วขึ้นเนี่ย เรา เราจะเสียสุขภาพไปด้วย ใช่ไหม ผมน่าจะเข้าใจแบบนี้ ถ้ามีไอคอนแบบ แบบเตือนอย่างนี้นะครับผม มาลองกันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้งาน อะตึ๊ดตึ๊ดได้งาน ตึ๊ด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 อะตึ๊ดตึ๊ด เอา เอา การลาออกที่แนะนำ เอ้า ทำไมอ่ะ หากคุณโดนไล่ออก คุณสามารถถูกไล่ออกโดย เหตุผลเดียวนั้นจะลดลง บริษัทใหม่ของคุณจะเริ่มระดับความตำแหน่งของคุณที่ระดับสอง เอ้ยผมไม่เข้าใจ อุ๊ย ฉันได้ศูนย์ เกินไปตัวหนึ่ง เอกสาร เนื่องจากคุณทำผิดพลาดร้ายแรง โอเค ใส่ศูนย์ อ๋อ คือแบบรีบลนอะไรอย่างเงี้ย โอเค เขา ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว อาจจะต้องรับงาน แล้วก็ไม่ต้องรีบนะครับผม โอเค ฉันไม่อยากทำแล้ว แต่นี่เงินกู้ยืมการศึกษาของฉันบังคับให้ฉันต้องสู้ ขอบคุณมาก เงินกู้เพื่อการศึกษา โอ้โห เด็กนี้ใช้ต้องหาเงินไปใช้หนี้กับการกู้เงินมาเรียนของมหาลัยนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ได้งานนะครับผม โอเค ครั้งที่สองมันจะได้งานเร็วขึ้น เออ ได้งานเร็วขึ้นจริงๆ มา ไหน ไอคอน นี่คืออะไร การท้าทายเนี่ยข้อความ ในความท้าทายคุณจะได้ลองทำสิ่งที่ท้าทายต่างๆในขณะทำงาน โอเค ยืนยัน ไหนไหนไหน มีงานอะไร นี่เก็บมา มาทำ ไอเด็กฝึกงานคนนี้เนี่ยมันขยันจริงๆเลยนะ เธอรู้ไหม เด็กคน อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อ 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 ไอเด็กคนนี้เนี่ย มันขยันจริงเลยนะเนี่ย โอ้ ได้ ได้โบนัสแล้ว เอ้า ทำไมโดนไล่ออกอ่ะ ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมผมโดนไล่ออก ไอ้ตอสโดนไล่ออกได้ไงเนี่ย ทำไมคือมันไม่มีสมาธิขนาดเลยเพื่อน เอาใหม่ มา ผมจะหางานเร็วขึ้น แม่ของฉันบอกว่า เลิกหายใจทิ้งไปวันๆได้แล้ว ไปหางานพาร์ทไทม์หรืออะไรสักอย่างสักทำสักที เอาล่ะ ฉันเช็ค เรซูเม่ของฉันทุกวัน เรซูเม่ของฉันทุกวัน และส่งไปสมัครวันละหลายๆที่ ฉันกำลังพยายาม ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตแบบสูญเปล่า วันนี้ฉันจะต้องได้งาน ผมรู้สึกเหนื่อยกับไอ้ตอนมาก แล้วผมก็ไม่เข้าใจการเรียนของผมทำไมอ่ะ ทำไม ได้เด็กฝึกงานแล้วผม ผมจะลองดูดีๆ ประสบการณ์ สุขภาพ ได้งานมาแล้ว อืมโอเค โอเค เมื่อกี้ผมเงียบก็คือผมแบบกำลังใช้สมาธินะ ผมกำลังงง เฮ้ย เขาเหนื่อยว่ะ เอาวะ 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 มา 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 เอ้ย ได้อีกพี่พี่ เอ้ย งานใหญ่ งานใหญ่ งานด่วน งานด่วน งานด่วนเลยครับพี่น้อง เอ้ย สายไฟ สายไฟ เฮ้ยทำไมเขาร้องไห้อ่ะ เอ้ยเรียบร้อยได้อีกพีประสบงาน ประสบการณ์ตอนนี้เราเป็นเก้าแล้วผมเอ้ยงานใหญ่งานใหญ่งานด่วนงานด่วนน้องๆไม่เอานี่มานี่มานี่ แสดงว่าเมื่อกี้เราเก็บเก็บงานแบบน้อยเกินไปครับเอ้ยงานท่วมหัวงานท่วมหัว ขอเคลียร์ก่อนนะครับ โอเคเคลียร์ หูยงานเยอะขึ้นงานเยอะขึ้น สุขภาพจิตเราจะลดลงด้วยนะครับผม งานท่วมหัวแล้วอ่ะโอ้โห เยอะเกินไปพี่ทำไม่ทันไอ้น้อง ย้ายสุขภาพจิตเราตกต่ำมากๆนะครับผม การสอนงานได้เวลา fever ประธานบริษัทมาตอนทำงานเมื่อประธานบริษัท โหมด fever จะเริ่มขึ้นคุณจะได้งานมากมายแต่คุณจะไม่เสียสุขภาพเมื่อคุณทำงานจนกว่าเขาจะกลับมาโอเคครับผม มาครับ ประธานบริษัทกำลังมาโอ้โหเดือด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  โอ้ยเก็บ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 โอ้โหช่วงนี้ครับเราก็เก็บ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 แล้วเราก็ต้องใส่ไฟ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 โอ้โหโอ้โหยังเยอะยังเยอะยังเยอะ เยอะไปไหนเนี่ย แล้วไงอ่ะ อ๋อ โอ้ผมเข้าใจผิดไปเองก็คือ เราไม่ต้องรับงานหมดก็ได้ปะวะ คือคุณป่วย <laughs> กูทำงานจนป่วยเลย ข้ามข้ามข้าม ไป ผมเริ่ม คือเราไม่ต้องทำงานแบบต้องรับงานหมดใช่ไหมคือแบบ ทำงานให้เสร็จไปทีละอย่างเนาะไม่ต้องรับหมดโอเค แล้วก็สุขภาพจิตถ้าเกิดเมื่อบอสมาเราจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น อืมใส่สองไปก่อนใส่สองไปก่อน โอเคเสร็จไปหนึ่งครับผม โอเคเสร็จไปสองเก็บมาครับผมทำต่อทำต่อ ได้มาสองเล่ม อืมเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งโอเคเก็บไปสองครับผมโอเค มันคือการจัดสรรเวลาของเรานะครับผมสามเล่มเลยนะ เก็บไปหนึ่งเล่มเลยเดี๋ยวไปเก็บมาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไปเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป เฮ้ยมันเยอะเกินไปอ่ะทำไมมันงานเยอะอย่างนี้ กูกำลังจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์ แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะโดนไล่ออกเปล่าวะ อยากรู้อยากรู้ อ๋อโอเคเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็แค่ทำงานไม่ทันเฉยๆ เอ้า ไอ้ตอดทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมคุณไม่ทำงาน คุณโดนไล่ออกเพราะคุณไม่รับงานที่หัวหน้า ของคุณมอบหมายเอาแล้วถ้าเกิดมามาเยอะมันก็แบบกูก็ตายหาปะวะ มันเยอะอะ ไม่ให้ผมเคลียร์พี่งานละครับหัวหน้า บริษัทที่เก้า Oh my gosh วันนี้ผมต้องไม่โดนไล่ออก เป็นเด็กที่มีประสบการณ์น้อยโดยเฉพาะผม <laughs> ที่มีประสบการณ์น้อยในการทำงาน รับมารับก็คือมึงต้องให้กูรับใช่ไหม อืมกดไฟกดไฟโอเค นี่ พอมีห้าสิบผมก็กดไฟครับผม เราจะ ใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด โอเคเรียบร้อยครับผม แหนไหนงานไหนงานอยากได้งานจังเลยอ่ะ อยากได้งานเจืออ่ะ โอ้เข้ามาว่ะ มาแล้ว ใส่ไฟใส่ไฟ สี่สิบห้าผม รับ โอเค หยิบมา เอาสักโอเคนี่ประมาณนี้แหละ เอ้า ทำไมโดนไล่ออกอ่ะ กำลังสร้างใหม่ เพราะเราไม่ได้ต้องทำงานอีก เพราะเราไม่ต้องทำงานอีกต่อไปแล้วคุณโดนไล่ออกเพราะคุณทำงานหนักเกินไป
Nope.
ไม่มีงานได้ทำอีกแล้ว โอ้เกมนี้มันปวดประสาทมากเลยทุกคน <laughs> ทำงานเยอะเกินไปก็ไม่มีงานให้ทำ ทำงานนี่ไปก็ไม่มีงานให้ทำอ๋อแต่ละบริษัทก็คือถ้าเกิดมันว่างงานมากเกินไปแล้วทำให้บริษัทเขาเสียเงินไปกับเราก็มันจะทำให้บริษัทเขาเสียรายได้ครับผมโอเคผมเข้าใจละ บางงานอย่างไอ้นั่นมันก็เยอะเกินไปนะผมไอ้ บริษัทไอ้นั่นอะโคตรเยอะเลยนี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ยังเยอะ โอเคเก็บไปหนึ่ง มาไอตอสไอตอสเอาว่ะไอตอสมาว่ะจังหวะนี้มาว่ะเพื่อนๆไอตอสมาแล้วไอตอสมาแล้วเฮ้ย อืมเอ้ยสองงานสองงานอืมอืมใส่ไฟใส่ไฟอุ้ยสามงานสามงานใส่ไฟใส่ไฟ ใส่ไฟใส่ไฟพอถึงสามสิบผมจะกดอีกหนึ่งหนึ่งทีนะผม โอเคกดอีกหนึ่งทีอืมได้มาแล้วอีกที มาพอหนึ่งยี่ห้าผมจะกดนะครับผม อืมโอเค แล้วเก็บไปขึ้นไปอีก ปึ๊บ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  เก็บงานเก็บงาน มาแล้วงานงานมาเยอะเยอะจัดเลย เมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ย เมื่อไหร่บอสคุณบอสจะมา โอเค เก็บงานมา เฮ้ยงานทุ่มหัวเลยอะ เมื่อไหร่บอสจะมาให้ครับแน่ บอสครับ บอสจะมาหรือยัง ทำงานไปเรื่อยๆครับผม อุ้ยอุ้ยลืมโทษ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  นี่เด็กฝึกงานหรือ professional เนี่ย ดอกเบี้ยกูได้ศูนย์ ทำงานหรืออะไรครับเนี่ย ไหนดูซิการท้าทายคืออะไร ยังไม่มีอะไรนะผมทำงานไปเรื่อยๆครับผม โอเคถือว่าถ้าเกิดมันกองกองหัวแบบก็ไม่เป็นไรนะผม กองแบบเท่าภูเขาอะไรเงี้ย เหมือนเราดินพอกหางหางหมูอ่ะแต่ก็คือแบบคนก็คือเอางานมาให้เราอ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไร ไม่ทำอะไร เราก็อยากกินกินโดนัทในเวลางานนะผม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไล่ออกเดี๋ยวโดนไล่ออกเราต้อง save save อ่ะ เราต้องเล่น play safe ไปหยิบงานมา โอ้โหเพื่อนๆดูดิ แล้วมันเพิ่มน้อยมากเลยอ่ะไอ้ stat สุขภาพอ่ะ มาแล้วมาแล้ว งานอย่างเยอะ เก็บไปแปดแล้วกัน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยงานอย่างเยอะทุกคน ผมเก็บไปสามแล้วนะ ผมใช้เอ้ยผมเสียสุขภาพไปสามเพราะผมเล่นงานนะผม โอเคเก็บไปหนึ่ง ผมจะให้มันยี่สิบอัพขึ้นไปก่อน ผมจะกดไฟนะครับผม แสดงว่ามันไม่ต้องเร่งงานมากนะครับผม โอเค เราได้สองติ๊กครับผม ประสบการณ์เรายี่สิบสามแล้วทุกคน เราแค่อย่าโดนไล่ออก มามากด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  เยี่ยม ถ้าเกิดประสบการณ์ครบเราน่าจะแบบว่า เก่งขึ้น เก็บงานมา ดูงานดิ โอ้โห มันจะถึง ถึงฝ้าเพดานแล้วมั้ยเนี่ยฮะ งานเต็มแล้ว ให้ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน เฮ้ย งานมันเต็ม งานมันเต็ม งานล้นครับ มันงานล้นจัดเลย โอเค การประเมินการเลื่อนตำแหน่ง ไอ้ตอด เย้ คุณได้รับการเลือกตั้ง เฮ้ย เลื่อนตำแหน่ง เลือกตั้งหาแล้วไม่ใช่ขอหาเสียง ฉันไม่สามารถรับตำแหน่งงานเต็มเวลาได้ ฉันกำลังหมดไฟในการทำงาน และฉันมีถุง ถุงใต้ตาขนาดใหญ่ สักวันฉันจะได้ทำงานเต็มเวลาจริงๆหรอ คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพนักงานสัญญาจ้าง เงินชำนาญครับผม หนึ่งร้อย เฮ้ย ห้าร้อยบาทครับผม โอเค ก็ เฮ้ย เดี๋ยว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  ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบและอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ หรือว่าอยากเล่นเกมอื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม บายบาย ไอ้ต๊อดขอทำงานก่อนครับผม โอ้ยงานทุ่มหัวงานทุ่มหัว